Colorful Siam Square.
สนับสนุนโดย NaraveeClinic
สวัสดีค่ะ มิ้วเขมสอนหนูขาวค่ะ ด้วยอาชีพของการเป็นนักข่าวนะคะทำให้มิ้วต้องดูแลตัวเองตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างและผิวพรรณวันนี้นะคะมิ้วจะพามารู้จักกับผู้ช่วย ที่ทำให้มิ้วรู้สึกมั่นใจและดูดีทุกครั้งเวลาอยู่หน้ากล้อง ตามมิ้วมาเลยนะคะ ถึงแล้วนะคะ NaraveeClinic ผู้ช่วยคนสำคัญของมิ้วค่ะ เดินทางมาสะดวกมากนะคะ อยู่ที่สยามสแควร์ซอย 6 นี่เอง นั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้นะคะ เดี๋ยวมิ้วเข้าไปข้างในเลยดีกว่าค่ะ ที่ NaraveeClinic ทำให้คุณผู้ชมดูดีได้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะคะ ด้วยบริการที่หลากหลายจากผู้เชี่ยวชาญและชำนาญการเฉพาะทาง ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรูปร่าง ผิวพรรณหรือปรับรูปหน้าให้เรียวสวย เพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ
ทาง NaraveeClinic เนี่ยเปิดมาจริงๆแล้วนานกว่า 25 ปี ในช่วงแรกของการดูแลเนี่ยเราก็ดูแลทั้งส่วนของใบหน้าตาหูจมูกอะไรนะครับ แล้วก็สัดส่วนของลำตัวเช่นหน้าอก แล้วก็การดูดไขมันบริเวณหน้าท้องอะไรประมาณนี้นะครับ
มิวอยากจะเล่าประสบการณ์ที่น่าทึ่งของมิวนะคะ ตั้งแต่ก้าวแรกที่ NaraveeClinic มิวได้ทดลองใช้โปรแกรมทรีทเมนต์ผิวพรรณทำให้ผิวของมิวนะคะ ดูขาวสดใสเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เรียกได้ว่าครั้งแรกก็เห็นความแตกต่างเลยค่ะ ตรงตามคอนเซปต์นะคะที่บอกว่ามั่นใจในความสวยที่ NaraveeClinic ค่ะ NaraveeClinic มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะคะ สอบถามมาได้นะคะที่ NaraveeClinic สาขาสยามสแควร์ซอย 6 หมายเลขโทรศัพท์ 026580842 0817976340 เดี๋ยวมิวขอตัวไปทำสวยเพิ่มเติมก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
Colorful Siam Square.
สนับสนุนโดย NaraveeClinic